สวัสดีทุกท่านครับ มีเข้ามาหรือยังครับ นี่บ่าย 3แล้วเนาะ โอ้ไวเหมือนกันนะแป๊บเดียว แพ็คของยังไม่เสร็จเลยนะครับ โอเคสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็นะครับ เทสก่อนส่งเหมือนเดิมครับก็ มีลูกค้าโอนเงินแล้วแล้วก็ เรียบร้อยโอนเงินเรียบร้อยก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับเป็นฟอนต์ All New นะครับ All New Isuzu นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ test นะครับ test ก่อนส่งให้ลูกค้าแล้วก็ถือว่าเป็นการ เป็นรีวิวด้วยก็ได้ครับเพราะว่า เผื่อท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าเอ๊ะมีฟังก์ชันไหนที่แบบ ที่ยัง ใช้งานแล้ว อาจจะยังไม่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลความรู้แบ่งปันกันไปนะครับ โอเคนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับ ฟอนต์ Isuzu ตัวนี้เป็นหน้าเต็มนะครับโรงงานก็จะเป็น นะครับ เป็นฟูจิสุถ้าฟูจิสุนี่ก็ ความคงทนมันจะทนกว่า ความคงทนจะทนกว่าฟอนต์มันมีอีกค่ายหนึ่งที่ทำก็เป็นแคเรียนถ้าฟอนต์ตัวนี้มันจะทนกว่านะครับโอเคมาดูด้านหน้านะครับหน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็ ทำการเปิด FM อยู่นะครับ อันนี้ลูกค้าคุณสมานนะครับนี่โอนเงินแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับคือ เมื่อคืนนี้โทรมาต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้รับสายตอนกลางคืนนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ ก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็ประมาณ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับก็รับสายให้นะครับโอเคก็มา test เรื่องของ FM เสร็จแล้วก็ เป็นเล่นแผ่นนะครับ ก็ตัวเล่นแผ่น นะครับ หน้าเต็มแบบนี้นะครับ ลองแผ่นเข้าออกนะครับ พืชนิ่มครับ การปรับตั้งค่าความถี่เบสแหลมอ๋ออันนี้ก็ พื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็ทีนี้ลองบลูทูธนะครับ บลูทูธก็ ค้นหาบลูทูธครับ เปิดปิดหนึ่งครั้ง ค้นหา นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยตั้งเหมือนกันเผื่อท่านใดที่จะ ตั้งใช้งานอยู่ครับ ใช่ไหม เพิ่มใหม่หรือเปล่า อ๋อเนี่ยครับน่าจะเป็น Hand Isuzu Audio นะครับตัวนี้นะ ปึ๊บ เชื่อมต่อ อนุญาต โอเคหน้าจอขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้ เราลอง มีถ่ายข้อมูลอีก โอนรายชื่อนะครับ ข้อมูล ของปีไหนตัวนี้มันใส่ได้ตั้งแต่ปี 12 ถึงปี 19อะครับ ก่อน 20อะครับก่อน 20 แล้ว 20 มันเป็นโฉมหน้าแบบ เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ ข้อมูลเยอะนิดนึงครับโหลดนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโหลดน่าจะเป็นรายชื่อที่อยู่ในนี้ครับ เป็นชื่อที่บันทึกไว้ในเครื่อง ก็เวลาโทรศัพท์แล้วก็กดที่หน้าจอนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ กรุณารอสักครู่ ปุ่มไฟสีแดงเรืองแสงสวยมากนะครับ ถ้าเป็นโรงงานนี้นะครับฟูจิสุนี่ไม่ว่าจะผลิตให้โตโยต้าหรือผลิตให้อีซูหรือค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ ฟอนต์โรงงานนี้ทนจริงครับ ยอมรับนะครับ อันนี้เราไม่โทรแล้วกันเดี๋ยวลองเมนู Media Bluetooth Audio ลองเปิด เป็น YouTube แล้วกันครับ เปิดเสียง นะครับ เสียงมาแล้วนะครับ
ใครตกรอบก็เสียดาย
จังหวัดที่3นะครับที่จะผ่านไปไม่พัทลุงก็บึงกาฬนี่แหละ
เก่ง เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา
ที่สองคนที่เขามาแข่งเขามาแข่งเพื่อ
คือ
ชุมชน
ไอตัว
ของบ้านเขา นะครับ ก็เพราะทั้งคู่เลย
ฟอนต์นะครับเครื่องเล่นนะครับ
ร้องดีทั้งคู่นะครับ
ตอนนี้ที่จำเป็นต้องมีบลูทูธเพราะว่า คือตอนนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครถือ แผ่นซีดีเพราะว่ามันพกยากครับแล้วก็เป็นรอยง่ายนะครับ สะดุดบ้างเดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆง่ายสุดก็เชื่อมบลูทูธ audio แล้วก็เปิดเพลงจาก YouTube นะครับ มันมีทุกเพลงมีทุกอย่างครับในนี้ครับแม้แต่บทสวดมนต์ยังมีนะครับมีครบหมดเลยนะครับ ผมFacebook จะ delay นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น USB นะครับ USB นี้เสียบด้านหน้าได้เลย แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น aux in นะครับ ไมค์บลูทูธอยู่นี่ครับตัวรับสายนะครับ ไมโครโฟนนะครับ เสียบ USB นะครับ ปึ๊บ โอเคแผ่นลองแล้วเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองแผ่นหนังให้ดูครับมันจะมีแผ่นหนังอยู่ USB อันนี้ โอเคนี่เป็น USB นะครับ สภาพใหม่มากตัวนี้ครับ ถ้าไม่ใหม่ผมไม่คัดลงนะครับไม่คัดลงขาย แผ่นหนังอันนี้แผ่นหลายเพลง มีเยอะครับแต่ไม่รู้แผ่นไหนเสียใช้ได้อันนี้เด็ก2ภาษาน่าจะเป็น DVD โอเคนะครับนี่แผ่นหนังนะครับ ทีเนี้ย จะสังเกตว่า หน้าจอทำไมเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หน้าจอเป็นสีฟ้านะครับ ไม่มีภาพนะครับ นี่ครับมีแต่เสียงครับ ก็ตัวนี้นะครับเนื่องจาก นะครับต้องปลดล็อกภาพด้วยนะครับเวลาขับรถเพราะว่า parking brake เนี่ยทางโรงงานเขาไม่ได้ทำมานะครับพวกนี้นะครับ ต้องมา ตัดเชื่อมเองครับหรือไม่งั้นก็ซื้อนะครับเป็นชุด ปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้ซื้อใน Lazada ก็ได้ครับตัวนี้เป็นชุดปลั๊กนะครับปลั๊ก ปลดล็อกจะเป็นชุดนี้นะครับ ก็คือเสียบเข้าตัวด้านหลังของตัวจอตัวนี้นะครับ อีซูได้ทุกรุ่นนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับ คือเขาจะเสียบด้านหลังแล้วก็ไปเสียบกับชุดซ็อกเก็ตเดิมของตัวในรถเลยครับนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างก็ เนี่ยครับมีชุดสายนะครับ แล้วก็ เสียบเข้ากับด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับแล้วก็เส้นนี้ลงกาวนะครับ ลงกาวภาพนะครับ โอเคมาเสียบกันเลยครับ ชุดปลั๊กนะครับก็ นะครับ ปลั๊กก็เสียบ ด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วไอ้ชุดปลั๊กชุดนี้นะครับ ชุดปลั๊กชุดนี้นะครับเสียบตรงนี้เสร็จชุดปลั๊กชุดนี้ก็มาเสียบกับชุดที่เราถอดออกจากในรถนะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ลงกาวนะครับ นี้ลงกาวก็ให้ยึดนะครับ ยึดตัวตรงน็อตนะครับ ของวิทยุนะครับตัวตรงไหนก็ได้ครับ นะครับ สมมุติผม ยึดตรงนี้นะครับ นะครับ ปลั๊กนี้ใช้กับ Isuzu ได้ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ ปี 07 ถึงปี ปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับก็ เสร็จแล้วเราก็ยึดเข้า ปกตินะครับ ครับทีนี้ก็ มาดูนะครับ มาดูภาพนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ครับผม มีเข้ามาดูอยู่นะครับ200ท่านนะครับโอเคนะครับ เมื่อกี้มีภาพเนี่ยครับกดปุ๊บนะครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคครับ โอเคนะครับ ก็ทำแค่นี้นะครับ ชุดสายนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อใน ชุดปลั๊กใน Lazada ก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ ปลั๊กปลดล็อก คือไม่ต้องตัดสายไฟในรถนะครับ ก็ ง่ายๆครับแค่เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับสายไฟเดิมไม่ต้องตัดออกนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากปลดล็อกภาพนะครับ ตัวนี้นะครับลงกาวนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ชุดปลั๊กเดิมเสียบกับในรถนะครับแล้วก็เสียบเข้าข้างหลังเครื่องนะครับใช้ได้กับ Isuzu ทุกรุ่นนะครับโอเค จะประมาณนี้นะครับ โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นการเทสให้ลูกค้านะครับเพราะว่า ทุกตัวนะครับทุกเครื่องที่ลูกค้านะครับ โอนเงินผมก็ นะครับรีบส่งให้ลูกค้ารีบเทสให้ด้วยครับเพื่อความ มั่นใจนะครับ โอเคนะครับ มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับ บอกว่า คุณอาแมะสั่งลุยของปีไหนได้ทุกปีนะครับยกเว้น ปี 20 กับ ปี 0708 พวก เป็น D-Max รุ่น เก่าๆนะครับ โอเค test เรียบร้อย test แผ่นนะครับ test USB นะครับ หน้าตาสวยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม วิดีโอขอบคุณทุกท่านที่ สั่งซื้อสินค้านะครับผมช่างนนท์แล้วก็ เพจเป็นเครื่องเสียงมือสองติดรถยนต์นะครับ แล้วก็จากร้าน SQ Shop นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวิดีโอนี้ก็นะครับเป็นการรีวิวนะครับแล้วก็แบ่งปันครับแล้วก็ ปลดล็อกจอให้ดู หนังเวลาขับรถนะครับ ไม่ต้องดึงเบรกมือนะครับ โอเคครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ